หศิรวาทก้มกราบพระบาทแม่ พระคุณแผ่ปกเกศประเทศสยาม ท้าเสด็จบำรุงสุขทุกเขตคาม เทิดพระนามสิริกิติ์วิสิตไกร อัญเชิญเทพเทวันทุกชั้นฟ้า ไตรรัตนาปกรักษาพระราดิสัย ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมหฤทัย พระแม่ไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางพันนีเดชภักดี ประมงจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดตรัง